นี่ครับผม ไข่มดแดงนะฮะ สอยได้แค่นี้ครับผม โอเคครับผม ผมจะลวกนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ ชวนพี่มิวไปสอยไข่มดแดงอีกแล้วนะฮะ นี่ฮะ อยากกินไข่มดแดงครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาลาบกันนะครับ วันนั้นยำครับผม วันนี้ลาบครับผม ไม่รู้จะออกท่าไหนนะฮะ พอกินครับผมไปแหย่มา 2-3 ลังนะฮะ พอดีไปหามิมด้วยครับผมวันนี้นะครับ มีตัวอ่อน เอ้ย มีตัวแก่นะ ไม่ใช่ตัวอ่อนครับผม ไม่หมดแล้วก็มีตัวใหญ่ๆด้วยนะฮะ วิถีบ้านๆครับผม นู่น มาแจมด้วยครับ เสียแปะฮะ <laughs> ผ่านแปะครับผมอันนี้ยำมิ้มครับ โอ้โห นะฮะ